คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่อยากเอาเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้เนี่ยก็มาจัดกับเกม Wild Bounty Showdown หรือนางอำเภอกันเหมือนเดิมนะครับผมอัตราการแตกกันในรอบนี้เนาะสนใจก็กลุ่มลิงก์ใต้คลิปนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยจัดทุนมาที่ 20,000 สวยๆสูงๆสดๆนะครับผมนะก็ เริ่มกันที่ bet หนักไปเลยแล้วกันวันนี้ผมขออัดที่ bet 200เลยนะ คือถามว่าหุ้ยทำไมแม่งทุนโดดสูงขนาดนี้แค้นแล้วนะ แค้นเมื่อวานเล่นมวยไทยไปโดนแดกหนักมากเลยแล้วลิ้นพันแล้วด้วย <laughs> ก็นั่นแหละนะไม่ใช่อะไรหรอกคือมัน หงุดหงิดอะนะเล่นแล้วแบบโอ้มันไม่ได้มันไม่แตกมันไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยนะ บางทีมันก็น่าหงุดหงิดนะแต่ถามว่า เล่นไหมก็เล่นเหมือนเดิมแหละเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าไม่เล่นเลยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือจัดนางอำเภอทุนหนัก มากๆนะครับผม มาดิ โอ้ดิ วายเชื่อม ทีตอนอัดคลิปนะนะไม่แตกนะครับผม ทีตอนไม่อัดเนี่ยแตกดีชิบหายเลยนะคือก่อนหน้านี้ผมไปเล่นทุน 10,000 มานะครับผมนะ เหมือนเดิมนู่นนะ เบ็ด 2,000 ลองกดดูแม่งแตกมา 4-5 หมื่นบ้ารู้นะบ้ามากแล้วผมแบบ ที่เสียดายมากไม่ได้อัดคลิป คือทีหลังผมจะอัดไว้ก่อนเลยนะ คือถ้าสมมติว่าจะทำอะไรก็คือจะอัดทิ้งไว้ก่อนเลย แล้วพอว่าจะกดอะไรปุ๊บปั๊บเนี่ยเดี๋ยว มันจะได้ช็อตที่อันนี้มานะครับผม คือบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นไงนะไม่ได้ตั้งใจจะแบบโหกดขนาดนั้นก็ขอสัก 2,000 ก็ตู้มหนึ่งก็แบบ อยู่ๆ combo แม่งมาไม่หยุดเลย อันนี้ผมพูดจริงๆนะไม่งั้นผมไม่เล่นทุนหนักขนาดนี้นะลองไปดูคลิปเก่าๆได้เลยว่าผมเล่นทุนน้อยมาตลอดนะครับผมแต่ช่วงหลังๆเนี่ยคือมันได้ combo ดีจากไอ รอบก่อน 70,000 นะอันนั้นทุกคนเห็นเต็มตาเลยว่ามัน combo ยังไงบ้างนะครับผมไม่ได้มีตัดมีต่อมีเพิ่มตรงเพิ่มตังเด้งเองไม่มีนะเห็นกันเต็มตาว่า มัน combo ยังไงนะครับผมแล้วได้ขึ้นมายังไงผมเล่นยังไงบ้างเนาะ อันนั้นถือว่าโจ่งแจ้งที่สุดละแต่ถ้าผมพูดรอบอื่นๆนะทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะครับผมแต่ ก็นั่นแหละนะ เอาตามที่พิจารณาของแต่ละคนนะครับผมแต่ส่วนตัวผมพูดจริงๆนะไม่ได้โกหก ที่เล่นไปที่แตกอันนี้พูดจริงๆมา ไม่งั้นไม่กล้าเล่นทุนหนักขนาดนี้แล้วนะ คือโอ้โห มันน่าหงุดหงิดตรงที่เราไม่ได้อัดคลิป แต่มันแตกหนักพอเวลาเราอัดแม่งโดนแดก 20,000 30,000 เงี้ยแล้วนะมันมีคลิปนึงที่ผมโดนไป 20,000 กว่า <laughs> โดนไป 20,000 กว่าหงุดหงิดเลยวันนั้นนะหงุดหงิดจริง แต่ก็มันก็เข้าใจได้นะช่วงกลางเดือนแล้วว่าตอนเนี้ย นะกลางเดือนเหมือนกลางใจเหมือนสิ้นใจแล้วอะ <coughs> ปกติคนอื่นนี่สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับผมเรานี่ไปตั้งแต่กลางเดือนเลย อ่ะซื้อฟรีเกม 7,500 จ่ายมาที่700นะหายไป10 เท่า อุ้ยเอเต็มแผงเรียบร้อย 8,600 เนี่ยนะมัน combo อย่างนี้จริงๆจริงๆซื้อไป 7,500 combo ดอกเดียว 8,000 กว่าบาทคือกำไรแล้วอะนะขอ combo อีก3รอบก็โคตรโคตรไม่คุ้มอะ แต่คือตอนนี้ก็พูดได้เลยว่าโคตรคุ้มแล้วนะ สุดว่ะ เฮ้ยนางอำเภอมันสุดมากนะช่วงนี้แล้วนะผมถึงว่าทำไมคนแบบ เล่นกันเยอะมากมากๆแล้วนะ ยังไงก็ใครที่อยากจะเล่นก็ลองจัดดูแล้วฟรีเกม bet 400อ่ะคิดดู แล้วผมเล่นทุนปกติอะทุนแบบ1,000 2,000เงี้ย ใส่ bet 10 20 bet 5บ้าง bet 8บ้าง bet 50บ้างอะไรเงี้ยไม่ออก ไม่มีเลยนะลองไปดูนะคลิปเก่าๆนะ เกินไปจริงๆคือมันเห็นได้ชัดเลยว่า bet สูงมันต่างกันแล้วนะตอนนี้นะ ถ้าเทียบเมื่อก่อนนะครับผมเมื่อก่อนช่วงที่มาจองพวกนางอำเภอไม่ใช่นางอำเภอ โอ้โห 15,000 ไอ้เหี้ย เนี่ย 38,000 56,000ตัวนะ เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย จ่ายโคตรโหดดูนะ ทุนเรามีเท่าไหร่เมื่อกี้ โอ้โหเนี่ยมัน combo อย่างนี้จริงๆตอนนี้ผมไม่ได้อัดคลิปที่ผมบอกไปแล้วนะ คือมันอย่างนี้เลย เนี่ยมาอีก 7,500 โอ้โหเหี้ยเกินไปแล้ว แต่ไม่เกินไม่เกิน <laughs> ไม่เกินไม่เอาไม่เอาไม่เกินแล้วนะยังไปได้อีกเยอะยังไปได้อีกเยอะอย่าไปพูดดักคอมันเดี๋ยวแม่งไม่จ่าย ไอ้เกมนี้แม่งมันเหลี่ยมเยอะด้วย เอาพูดถึงตอนไหนแล้วนะเมื่อกี้ไอ้พวก เมื่อก่อนนะพูดถึงเมื่อก่อนที่ช่วงมาจอง1จอง2พวกสาวถ้ำพวกลักกี้เนโกะ มันกำลังดังกันเนี่ย คือช่วงนั้นอะไม่ว่าทุนน้อยทุนหนักดีหมดนะคือเท่าเทียมหมดนะคือคนเล่นทุนหนักก็ combo หนักก็แตกหนักอันนี้คือเรื่องปกติ แต่หมายถึงว่าในการเล่นแต่ละรอบในการ combo เนี่ยคือ ใกล้เคียงกับ bet น้อยเลย ทุนน้อยเลย combo ออกแบบพอๆกันเลย แต่ช่วงหลังๆมานี้เนี่ย ผมสังเกตดูนะ ทุนหนักมันได้เปรียบจริงๆ อันนี้คือไม่อยากพูดแต่ก็ต้องพูดแล้วนะว่า มันได้เปรียบกว่าจริงๆนะ พออัดทุนหนักปุ๊บเนี่ย combo มากันแบบ3รอบ4รอบติดอะไรอย่างเงี้ยอะเล่น bet 1 combo ออกบ่อยอยู่แล้ว เพราะมันจ่ายได้ไม่เยอะนะ มันจ่ายไม่เยอะนะ bet 1แบบ combo 3-4รอบติดๆกันอะไรเงี้ย แต่พอเริ่มขยับมา bet 5 bet 3 bet 10 20 30 combo รอบเดียวหยุด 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 เนี่ยตอนนี้ผมเล่น bet 400แล้วนะ combo 3รอบขึ้น4รอบขึ้น เล่น bet 1,000เมื่อกี้ combo 3รอบ4รอบเงี้ย โอ้โห สุดว่ะ สุดจริง สุดจริงนะ โอ้โห มาอีก เอามา มึงจะไปสุดตรงไหนมา กูจะเล่นกับมึงยาวๆนี่แหละ bet 1,000ดอกเดียว 4,200 กดดอกเดียว combo เดียวไม่โดนคูณด้วยนะ 4,200 โอ้ ตาย อย่างนี้นี่ผมไม่ต้องทงไม่ต้องถอนแล้วแหละทุนเนี้ยนู่นนะเล่นกันยาวๆแม่งอย่างนี้แหละ เออ อุ้ย เวอร์มากนู่นนะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ bet 2,000ที่ผมบอกว่าผม ได้ไปเหยียบแสนอะมันจะออกไหมอะคือมันออกไปก่อนหน้านี้แล้วไง ผมก็ไม่กล้าพูดว่ามันจะ combo นะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมกลัวทุกคนจะไปแบบโหแม่งต้องใส่ทุนหนักตามมาต้องเล่นทุนหนักตามมาต้องอัดทุนเยอะตามอะไรเงี้ย หมด ใครซวยแล้วนะ ผมซวย <laughs> ผมโดนด่าแทนว่า เอ้ย มึงเวอร์ละ มึงมาละ อะไรเงี้ย มึง โอ้โห หลอกให้คนอื่นมาเล่นละ คือ ผมยังอึ้งเองเลยนะ แม่ง combo ขนาดเนี้ย โอ้โห ไม่น่าจะมาละ ไม่น่าจะมาละอะ แต่ยังไงใครที่ทุนไม่หนาจริงๆนะครับผม อย่านะ อย่า เล่นกันปกติเหมือนที่เราเล่นกันทุกครั้งนั่นแหละ ยังไงจังหวะชีวิตหรือจังหวะ combo จังหวะได้เนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผม ผมบอกว่า เฮ้ย ผมเล่น bet น้อยไม่ combo เลยว่ะ แต่บางคนมาพิมพ์ในคอมเมนต์บอก โหเนี่ยเล่นทุน 1,000อะไรเงี้ย เล่น bet ไล่ bet 10 20 แม่งแตกมา 4-5 พัน มันได้เหมือนกันหมด มันได้เหมือนกันหมดนะครับผม อันนี้ผมบอกทุกคนไว้ก่อนว่า ไม่จำเป็นต้องมาอัดทุน โอ้โห เวอร์วังอลังการเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นนะครับผม มันไม่ได้การันตี ผมบอกเลยไม่ได้การันตี แต่ที่ผมเจอมาเนี่ย คือมัน combo แรงกว่าแค่นั้นเองนะ ต้องบอกไว้ก่อน ไม่งั้นทุกคนจะเล่นกันแบบ คือไม่ลืมหูลืมตา คือไม่ดูทุนตัวเองอะไรเงี้ย เล่นไม่ให้ตัวเองลำบากนะครับผม อย่างผมตอนเนี้ยผมได้กำไรมารอบก่อนนะคือ 70,000 นะครับผมก็คือผมก็แบ่งเอามาเล่นนะ ไม่ใช่ว่าผมมาใส่ที 70,000 หมดเลยก็ไม่ใช่ มันต้องแบ่งนะครับผม ถ้าตีไปอ่ะ 70,000 ลบ 0 ออกไป 2 ก็ 700 ผมก็เล่น bet 20 อ่ะ 700 bet 20 ไม่น่าไหว <laughs> bet 20 ไม่น่าไหว bet 10 bet 5 อะไรเงี้ย ผมแตกมาได้ประมาณ 1,200 1,300ผมก็แบ่งไว้อะไรเงี้ยนะให้คิดอย่างนี้ให้คิดอย่างนี้ไม่ใช่คิดว่าแม่งกูมีหนักกูก็ต้องใส่หนักไม่เอานะ ไม่น่ามีไม่น่ามี อันนี้คือเตือนเลยนะครับผมไม่ได้ชักชวนนะเรียกว่าเตือนนะครับผมนะ เพราะว่าบางคนนะคือเล่นกันเวอร์จริง บางคนทุนแบบ 2-3 พันอย่างเงี้ยไปใส่กันแบบ bet 100 200 300ก็ไม่ไหวนะ ถ้ามันแตกอันนี้ถือว่าโชคดีทุกคนไปทุกคนจะฟังไม่ฟังผมอันนี้แล้วแต่นะผมไม่ได้บังคับนะว่าต้องฟังต้องเชื่อต้องโหต้อง มึงเป็นใครมาบังคับกูห้ามเล่นนู่นเล่นนี่ไม่ใช่แล้วนะคือถ้าอยากเล่นเล่นเลยเล่นเลย นะครับผมแล้วจะรู้ซึ้งด้วยตัวเองเพราะว่าผมเจอมาก่อนแล้วนะ ก่อนที่จะได้ขนาดนี้เนี่ย ประมาณโอ้โหไม่ถึงเดือนอะ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมโดนไป นะ 4 5 6 วัน 7 วันติดกัน 30,000 40,000 นะโดนเข้าไปนั่นแหละ <laughs> กว่าจะเอาทุนตัวเองคืนมาได้นะครับผม <coughs> แต่เล่นได้เล่นได้แล้วนะเผื่อว่าถ้าใครที่เล่นแล้วดวงดีนะก็โชคดีด้วยนะครับผม 96,000 ไอ้เหี้ย <laughs> เบ็ด400แตก 90,000 เบ็ด 2,000 กูยังไม่เคยถึงเลยเพื่อน โอ้โหนะเลิก เลยพอแล้วนะเก็บทุนนี้ไว้เลยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยคือ ชิลแล้วอะนะไม่ต้องมานั่งหาทุนคืนแล้วนะทีแรกเล่นไปเนี่ยคือตามทุนคืนนะไอ้ที่เล่นทุกๆวันเนี่ย คือหาทุนคืนนะเพราะว่าโดนแดกไปเยอะนะครับผมหลายหมื่นอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือกำไรแบบ เหลือล้นจริงๆนะยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้หมดเลยนะก็ 144,581 ในวันนี้เนี่ยถือว่า โคตรกำไรแต่ก็เป็นการตอบแทนที่คุ้มมากๆที่เรายอมเสียกันมาเป็นเดือนๆนะครับผมนะ ก็ถือว่าดีอ่ะสรุปก่อนวันนี้ผมเอาทุนเข้ามาที่ 21,001 ไม่รู้ว่า 1,000 หรือ 7,000 เท่านะ แต่ก็ได้กำไรไปประมาณ 120,000 อ่ะตีไป 120,000 แล้วกันนะถือว่าโคตรสวย ชีวิตนี้กูไม่เคยคิดว่ากูจะแตกแสนแล้วนะโอ้ยสุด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 ยอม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 ไปเลิกได้เวลาพักผ่อนจริงๆจังแล้วนะเหนื่อยมาหลายเดือนแล้วนะ ก็ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาแล้วนะยอมจริงๆไม่ไหวแล้วไปแล้วนะ